สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคย อันนี้คนเลี้ยงแมงนะคะ อัปเดตบ่อนี้ กำลังจะเป็นกักเล็กละ บางตัวทยอย ถอดคราบเป็นกักเล็กแล้วค่ะ ในช่องน้านิดจะมี แชร์ในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดไว้ตั้งแต่ อนุบาล ยันจบมัธยมเลยนะคะ น่าจะจบมัธยมกันไปหลายรุ่นแล้วล่ะ คิดว่านะ อันนี้กันนพจน์ทำคลิปกันมาก็ น่าจะเข้าปีที่ที่สี่ที่ห้าแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด ทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยค่ะ ซึ่งน่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆใหม่ที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะ แล้วก็เพื่อนเก่า ที่ประสบปัญหาเจอปัญหาแมลงตายในช่วงวัยต่างๆ เข้ามาศึกษาหาความรู้ เชื่อว่าน่าจะช่วยแก้ปัญหาหลายๆท่านที่เลี้ยงแมลงตายให้ลดน้อยลงไป แล้วก็เลี้ยงแมลงสำเร็จขึ้น นะ เป็นแหล่งรายได้อีกทางหนึ่ง รุ่นนี้ของน้านิดเช่นกัน อันนี้ก็มีครูนะ ครูของน้านิดเป็นเนี่ย น้องจิ้งหรีด แต่ละรุ่นเขาจะสอนเราแต่ละแบบนะ เราจะเจอปัญหาแต่ละแบบ แต่ละรอบไม่ใช่ว่าเลี้ยงแบบราบรื่น เออ น้านิดเลี้ยงมานานหลายปี เลี้ยงแล้วน่าจะไม่เจอปัญหา เลี้ยงแล้วตัวสวย เลี้ยงแล้วโน่นนี่นั่น จริงๆไม่ใช่ค่ะ การเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นการเลี้ยงสิ่งมีชีวิต ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ระหว่างทาง ถึงแม้ว่าเราจะคิดว่า เอ้ย เราเลี้ยงเขามานาน บางทีเราก็ยังไม่เข้าใจเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ บางรอบเราต้องการ อ่ะ สมมติต้องการ ยี่สิบ โลเป๊ะ เอาตัวเมียสัก สิบเก้า โลครึ่ง อีกครึ่งโลเป็นตัวผู้แบบเนี้ยนะ น้านิดเลี้ยงมากี่ปีต่อกี่ปีก็ยังทำไม่ได้ นะ ยกตัวอย่างประมาณนี้ ฉะนั้นเพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงอยู่ อย่าประมาทนะคะ เหมือนการขับรถล่ะ คนที่ขับรถเก่งส่วนใหญ่จะชอบชนเฉี่ยวนะ ไม่เหมือนน้องใหม่ที่ เริ่มหัดขับ มือใหม่หัดขับเนี่ยจะค่อนข้างระวัง จะไม่ค่อยประสบอุบัติเหตุ เหมือนกันกับการเลี้ยงแมลง ส่วนใหญ่ที่พลาดกันบ่อยต่อบ่อยก็มักจะเป็นคนเก่านะฮะ คนใหม่จะระมัดระวัง แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ รอบคอบในการตัดสินใจทำอะไรต่างๆ เพิ่งเสร็จงานค่ะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย บ่ายโมงเกือบบ่ายสอง ชีวิตชีวิตของคนเลี้ยงแมลงก็จะประมาณนี้เพื่อน บางวันก็ว่างว่าง บางวันก็ยุ่งยุ่ง นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราชอบในสิ่งที่เราทำ เราจะไม่เหนื่อยกับมันมาก นะ พักแป๊บเดียวก็หายเหนื่อย มีพลังสู้ต่อ นะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ